ทำไมถึงยอมทิ้งงานตัวเองเพื่อแค่ความสุขของคนที่รัก หลังจากที่เราลงคลิปว่าเราว่างงานโดยที่ไม่มีงานรับรอง เพราะย้ายตามแฟนมาที่ต่างจังหวัด มีหลายคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ และก็มีอีกหลายคอมเมนต์เช่นกัน ที่เข้ามาแซะและต่อว่า บางคนดูคลิปไม่จบ บางคนแค่อ่านชื่อเรื่อง หรือแม้แต่บางคนยังไม่ได้ฟังด้วยซ้ำ จากเหตุการณ์เหล่านี้จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่ดี บางคอมเมนต์บอกว่างั้นก็รอแฟนต่อไป พูดประชดประชัน ว่าเราไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง ต้องคอยให้ผู้อื่นนำทางชีวิตตัวเองอยู่เสมอ ยอมลาออกจากงานที่รักเพียงแค่ผู้ชายคนเดียว แต่พวกเขาเหล่านั้นอาจจะไม่รู้ว่า แค่ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาพูดถึง คือคู่ชีวิตที่เราจะร่วมใช้ชีวิตกับเขา เราแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกัน ดังนั้นทุกความสุขและความทุกข์ในชีวิต เราจะร่วมแชร์กันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราลำบาก ตอนที่เราไม่มีกิน หรือแม้แต่ตอนที่เราไม่มีงาน เราอยู่ด้วยกันมาทุกช่วงเวลา ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย จนแต่งงานทุกวันนี้ เราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องลาออกจากงานเพียงแค่ผู้ชายคนหนึ่ง แต่สิ่งที่เราคิดคือความสุขของเขามากกว่า ถ้าสิ่งไหนที่เขาทำและเขามีความสุข เราในฐานะคู่ชีวิต สิ่งที่เราปรารถนาที่สุด ก็คือต้องการให้เขามีความสุขในชีวิตเช่นกัน เพราะความสุขของเขาก็คือความสุขของเรา อาจจะมีคำถามอีกมากมาย แล้วทำไมตัวเองถึงไม่นึกถึงความสุขของตัวเอง ก็นี่แหละค่ะ ความสุขของเรา เพียงแค่ได้เห็นคนที่เรารักมีความสุข และหากได้เห็นวิดีโอนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขของเรา เรียกได้ว่าความฝันเลยล่ะค่ะ ความฝันของเราก็คือการได้ทำคลิปแบบนี้ การได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ การได้เป็น ติ๊กต็อกเกอร์ เพราะถ้าเราไม่ชอบ คุณจะไม่มีทางได้เห็นวิดีโอพวกนี้แน่นอน และจะไม่มีทางได้คอมเมนต์แบบนี้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ คนเราสามารถมีหลายมุมมองได้ คนเราสามารถมองต่างมุมได้ และเมื่อเรายอมรับที่จะเป็นคนในโลกออนไลน์ เราก็ต้องยอมรับทุกคอมเมนต์ ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่ดี เราก็จะนำมาปรับปรุงค่ะ แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจ เราก็จะเลือกมองข้ามมันไป เลือกเก็บแต่สิ่งดีๆในชีวิต เพราะชีวิตเรามันสั้นมากค่ะ น้อยมากที่จะอายุครบหนึ่งร้อยปี อะไรที่มีความสุข ก็ทำมันเถอะค่ะ ถ้าการที่เขาคอมเมนต์ไม่ดีกับเรา แล้วทำให้เขาได้ปลดปล่อยอารมณ์ หรือทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับเขา ถือว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เขามีช่องทางการระบายอารมณ์นะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ แต่ขอร้องว่าอย่าเอาไปใช้กับใครในชีวิตจริงนะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าคนอื่นเขาจะรับมือแบบนี้ได้ไหม ขอให้เราเป็นคนสุดท้าย ที่คุณจะคอมเมนต์ไม่ดีนะคะ และผู้ติดตามท่านอื่น ไม่ต้องห่วงว่าจะเจอคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะคะ ทุกครั้งที่มีคนคอมเมนต์ เราอ่านทุกคอมเมนต์เสมอ ถ้าอันไหนที่อ่านแล้วทำให้ผู้ชมท่านอื่น รู้สึกไม่ดี เราจะลบออกทันทีค่ะ อย่าว่าเราใจร้ายเลยนะคะ เพราะเรากลัวคนอื่นจะได้รับผลกระทบจากคอมเมนต์ของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ เราแค่อยากมาเล่าให้ทุกคนฟัง ว่าความสุขของเรามีหลายรูปแบบ เราไม่จำเป็นต้องไปตัดสินใคร ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่มีความสุข หรือสิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่ถูกต้อง อย่าเอาตัวเองไปวัดใคร เพราะเราไม่ใช่ไม้บรรทัดนะคะ และขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและกดติดตามนะคะ ทุกครั้งที่มีข้อความเด้งแจ้งเตือน ว่ามีคนคอมเมนต์และกดติดตาม เรามีความสุขและดีใจทุกครั้งเลยค่ะ ถึงแม้ตอนนี้จะยังเป็นอินฟูตัวน้อย แต่เราก็มีความสุขแล้วค่ะ มีความสุขที่ได้ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ มีความสุขที่ได้คิดคอนเทนต์ มีความสุขที่ต้องตื่นขึ้นมาแล้วตั้งกล้อง มีความสุขทุกครั้งที่จะต้องตัดคลิป และมีความสุขทุกครั้งที่ลืมตาตื่นมา แล้วเจอคนที่รักคอย support อยู่ข้างๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่คอย support นะคะ สัญญาว่าจะทำคลิปที่ดี ให้ทุกคนได้ชมต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ